สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับคิดคณิตนะคะอาจารย์มัทุลีนะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของการหารนะคะนี่การหารเครื่องหมายก็แบบนี้นะที่เราเคยเห็นกันมานะคะ การหารของป.3 นะคะที่เราจะเรียนรู้กันนะคะก็จะเป็นการหารที่มีตัวตั้งนะคะ เป็นหนึ่งหลักนะคะตัวตั้ง1หลักกับตัวหารนะคะที่เป็น1หลักนะคะกับ มีกรณีที่เป็นตัวตั้งนะคะ2หลัก นะคะแล้วก็มีตัวหารนะคะเป็น1หลัก นะแล้วก็ตัวตั้งนะคะมี3หลักนะคะ3หลักก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนาะแล้วก็มีตัวหารเป็น1หลักนะคะ และนะคะ ตัวตั้งนะคะ ยังมีอีกกรณีที่ตัวตั้งเป็น4หลักนะคะแล้วก็มีตัวหาร ตัวหารเป็นเลข1หลักนะคะมีอีกไหมนะคะ ก็จะมีอีกนะคะก็จะเป็นกรณีที่ตัวตั้งนะคะ เป็น3หลักขึ้นไปนะคะแล้วก็มีตัวหารเป็น2หลักจริงๆแล้วตัวตั้ง2หลักกับตัวหาร2หลักก็ได้เนาะแต่เดี๋ยวเราจะพูดถึงตรงนี้กันนะคะอันนี้ตัวตั้ง4หลักแล้วก็ตัวหาร2หลักนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดของป.3 ที่จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการหารนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่า ในกรณีที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็จะแบ่งเป็นกรณีที่ตัวหารเป็น1หลักเห็นไหมคะกรณีที่1แล้วก็กรณีที่2ตัวหารเป็น2หลักนะคะเราจะเรียนกัน2กรณีนะกรณีที่ตัวหาร1หลักกับตัวหาร2หลักนะคะเดี๋ยวเรามาดูกรณีที่เป็นตัวหารนะคะเป็นแค่1หลัก1หลักนะคะ สูตรคูณที่เด็กๆจะต้อง จดจำได้แล้วเนาะท่องได้แล้วก็คือแม่2ถึงแม่9นะคะเดี๋ยวเรามาลองฝึกกันเลยนะคะข้อแรกยกตัวอย่างเป็น64นะคะหารด้วย2นะ64หารด้วย2สูตรคูณที่เด็กๆจะใช้กับสูตรคูณแม่นี้ก็คือสูตรคูณแม่2นะคะ ก็จะเริ่มที่64นะคะเป็นตัวตั้งหารด้วย2ตรงนี้เราเรียกว่าการหารยาวนะคะ2อะไรได้6คะ 2 3นะคะ2 3 6ใส่3ด้านบนใส่6ด้านล่างจากนั้นนะนำ6กับ6ไปลบกันเหลือ0ลบได้เท่าไหร่นะให้ดึง4ตัวถัดไปลงมานะคะคือ4 2 2 4ลบกันก็เหลือเป็น0มีอะไรให้ดึงลงมาอีกไหมคะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้น ไม่เหลือเศษนะคะคำตอบก็คือ32นั่นเอง นะคะก็คำตอบจะอยู่ข้างบนนะคะเดี๋ยวลองทดสอบอีกสักข้อหนึ่งนะคะอย่างกรณีที่ตัวหาร1หลักเราก็จะใช้ตัวตั้ง3หลักก็ได้นะคะเดี๋ยวลองใช้570หารด้วย5นะคะมาดูกันว่าจะทำอย่างไรนะคะใส่เข้าไปในเครื่องหมายนะคะ5อะไรได้5นะคะก็5 1 5นำมาลบกันเหลือ0ดึงตัวถัดไปลงมาค่ะก็คือ7นะคะ5อะไรได้7ไม่มีก็คือ5 1 5นะคะลบกันเหลือ2มีตัวถัดไปให้ดึงลงมาไว้ข้างๆกันก็กลายเป็น20 5 4 20ลบกันเป็น0ไม่มีอะไรให้ดึงลงมาแล้วเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นไม่มีเศษข้อนี้เราก็จะตอบ114นะคะตัวหาร1หลักตัวตั้ง2หลักตัวตั้ง3หลักเดี๋ยวจะยกตัวอย่างอีก1ตัวอย่างนะคะกรณีที่ตัวตั้งเป็น เลข4หลักบ้างนะคะ ข้อนี้ครูจะใช้ 3,606 นะคะหารด้วย6นะคะ ทำเหมือนกันค่ะนำ 3,606 มาเป็นตัวตั้งนะคะหารด้วย6ท่องสูตรคูณแม่6ค่ะ6อะไรได้3มีไหมไม่มีใส่0ดังนั้นจะเป็น36นะคะ6 6ได้36นะคะลบกันเหลือ0ดึงตัวถัดไปลงมาค่ะคือ0 6อะไรได้0ก็คือ0นั่นเองนะคะเมื่อใส่0ดึงตัวถัดไปลงมาค่ะ6อะไรได้6 6 1 6ลบกันเป็น0นะคะไม่มีอะไรให้ดึงแล้วเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ601นะคะ601จะเห็นว่าทั้ง3ข้อนะคะลบแล้ว มีตัวสุดท้ายเป็น0หมดเลยนะคะกรณีนี้เนี่ยเราเรียกว่าการหารแบบไม่มีเศษนะคะไม่มีเศษ จะเห็นว่าลบกันแล้วหมดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะคะเมื่อสักครู่เป็นการหารแบบไม่มีเศษนะคะคราวนี้ ลองมาดูกรณีที่ตัวหาร นะคะ1หลักกันบ้างแต่ สุดท้ายนะคะจะเป็นลักษณะของการ มีเศษนะคะมีเศษก็คือลบแล้วตัวสุดท้ายไม่ใช่0นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น63หารด้วย2นะ ก็นำ63เป็นตัวตั้งนะคะใส่เข้าไปภายในเครื่องหมายหารด้วย2 2 3 6ลบกันเหลือ0ดึง3ลงมา2 1 2ลบกันเหลือ1มีอะไรให้ดึงต่อจาก3ไหมคะถ้าไม่มีแล้ว1จะเป็นเศษนะคะเราก็จะเรียกว่า31นะคะแล้วก็1ตัวนี้ นะคะไปเขียนเป็นเศษ1นะคะก็จะเหลืออยู่นั่นเองนะคะ31เศษ1อันนี้คือกรณีที่มีเศษนะคะซึ่งจะเป็นตัวตั้ง3หลัก4หลักก็ใช้วิธีการเดียวกันนะคะ คราวนี้มาดูกรณีที่ตัวหารเป็นเลข2หลักกันบ้างนะคะแต่2หลักไม่ได้ยากเลยเพราะที่เราจะใช้นะคะก็จะเป็น2หลักกรณีที่เป็นหลัก10จำนวน10 11แล้วก็12นะคะเด็กๆยังจำสูตรคูณ3แม่สูตรคูณนี้ได้ใช่ไหมคะที่เราเรียนไปเมื่อตอนป.2 นั่นเองนะคะลองมาดูตัวอย่างนะคะอย่างเช่น550นะคะ หารด้วย10นะคะ550หารด้วย10เด็กๆเตรียมตัวท่องสูตรคูณแม่10เลยนะคะ10อะไรได้5ไม่มีใส่0ค่ะขยับเป็น55 15 50นะคะลบกันเหลือ5ดึง0ลงมาค่ะ10อะไรได้50 15ได้50นะคะลบกันเหลือ0มีอะไรให้ดึงอีกไหมคะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นคำตอบของเราอยู่ข้างบนค่ะคำตอบคือ55นะคะ กรณีที่ เป็นตัวหาร2หลักของเราก็จะเป็น แม่10แม่11และแม่12นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมนะคะจะยากก็ต่อเมื่อเด็กๆยังท่องสูตรคูณไม่ ได้ไม่คล่องเพราะฉะนั้นยังพอมีเวลาในการฝึกฝนนะคะอย่าลืมฝึกท่องสูตรคูณทุกวันแม่2ถึงแม่12ไปเลยนะคะฝึกบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะสามารถทำได้ไม่ว่าจะเจอโจทย์แบบไหนสู้ๆนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ